สวัสดีครับวันนี้ผมกลุ่มหนึ่งมานำเสนอหน่วยที่หนึ่งครับการคิดแยกระหว่างการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม หลักการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นมีความสำคัญกับสองสถานะคือ สถานะที่หนึ่งคือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเอกชน จะทำอะไรก็ได้ถ้าไม่มีกฎหมายห้ามสอง คือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ ซึ่งเป็นบุคคลที่ทำงานให้กับรัฐ จะทำอะไรได้ต้องมีอำนาจต้องมีกฎหมายให้อำนาจครับ การปฏิบัติ หน้าที่จะต้องแยกเรื่อง หน้าที่กับเรื่องส่วนตัวออกจากกัน ความหมายการขัดแย้งกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวม หน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมแต่กลับนำผลประโยชน์ส่วนตนเข้าไปแอบแฝงหรือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในรูปแบบต่างๆและนำประโยชน์ส่วนตัวเข้ามามีอิทธิพลต่อการใช้อำนาจหน้าที่หรือการ ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาตัดสินใจและแสวงหาผลประโยชน์ทางการเงินหรือทรัพย์สินใดสำหรับตนเองหรือบุคคลอื่น
ความสัมพันธ์ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม จริยธรรมและการทุจริต ผิดจริยธรรมมีประโยชน์ทับซ้อน ผิดกฎหมายโดยตรง มีบทลงโทษชัดเจน 1 การทุจริต การ ขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม จริยธรรม ลักษณะรูปแบบของการขัดกันแห่งผลประโยชน์ การรับผลประโยชน์ต่างๆ การทำธุรกิจกับตนเองหรือเป็นคู่สัญญา การทำงานหลังจากออกจากตำแหน่งหน้าที่สาธารณะหลังเกษียณ การทำงานพิเศษ การรู้ข้อมูลภายใน การใช้ทรัพย์สินราชการเพื่อประโยชน์ ทางธุรกิจ ส่วนตัว การนำโครงการสาธารณะลงในเขตเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ทางการเมือง การใช้ตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์แก่เครือญาติหรือพวกพ้อง การใช้อิทธิพลเข้าไปผลต่อการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วย งานของรัฐอื่นๆ การขัดกันแห่งผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับผลประโยชน์ส่วนรวมประเภทอื่นๆ 1การรับผลประโยชน์ต่างๆ เป็นสิ่งที่มีมูลค่าไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงิน เช่น ทรัพย์สิน ของขวัญ การลดราคา การรับความบันเทิง การรับบริการ การดูงาน การรับการฝึกอบรม รับผลประโยชน์ต่างๆ ได้ส่งผลต่อการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ของรัฐในการดำเนินตามอำนาจหน้าที่ ตัวอย่างการรับสินบนในการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์ของอดีตรมว.สาธารณสุข 1 ยกเลิกประกาศราคากลางยาแล้วไม่จัดทำราคากลางยาฉบับใหม่ 2 ดำเนินการให้กระทรวงสาธารณสุขจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์จากบริษัทเอกชน 3 เรียกรับเงินจากบริษัทเอกชนที่ขายยาและเวชภัณฑ์ ศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาพิพากษาลงโทษจำคุก 15 ปีฐานรับสินบน
2 การทำธุรกิจกับตัวเองหรือเป็นคู่สัญญา เป็นการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเข้าไปมีส่วนร่วม มีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาที่ทำขัดกับกฎหมายหน่วยงานที่ ตนสังกัด โดยอาจจะเป็น ของเครือญาติสถานการณ์เช่นนี้ เกิดบทบาทที่ขัดแย้งหรือเรียกได้ว่าเป็นผู้ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในเวลาเดียวกัน คดีการจัดซื้อที่ดินรัชดาของภรรยาอดีตนายกรัฐมนตรี 1 กองทุน ฟื้นฟูซื้อที่ดินจาก หลักทรัพย์เอราวัณ ปี 44 ประมูลในราคาใหม่ ราคาที่ดินลดลงเหลือ 754.5 ลูกบาศก์ 2 ปี 46 นำที่ดินออก ประมูลโดยตั้งราคาขั้นต่ำไว้ที่ 870 ลูกบาศก์ แต่ไม่มีผู้มาประมูล 3 เปิดประมูลแต่ไม่มีกำหนดราคาขั้นต่ำ 4 มีผู้ยื่นประมูล 3 ราย ภริยานายกชนะประมูลราคา 772 ลูกบาศก์ 5 การเรียกร้องเรียน ว่าการประมูลที่ดินเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ 6 คตส ชี้มูลความผิดอดีตนายกและภรรยาตาม กม.ปปช.ม. 100 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ยกน้ำหนักลงโทษจำคุก 2 ปีแก่อดีตนายกกองทุนฟ้องศาลขอคืนที่ดินและเปิดประมูลได้ 1,800 บาท 3 การทำงานหลังจาก ออกจากตำแหน่งสาธารณะ การที่เจ้าหน้าที่ ของรัฐพ้นจากตำแหน่งสาธารณะและไปทำงานในบริษัทเอกชนที่ดำเนินธุรกิจประเภทเดียวกัน หรือประเภทที่มีความเกี่ยวข้องกับหน่วยงานเดิม ซึ่งเป็นการตอบแทนคืนจาก ภาคเอกชนในขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ได้ การทำงานพิเศษ การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐตั้งบริษัทหรือดำเนินธุรกิจที่เป็นการแข่งขันกับหน่วยงาน ของตนเองหรือรับจ้างพิเศษ โดยที่อาศัยในการสร้างความน่าเชื่อถือรวมถึงการที่เจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ และเอาเวลาไปรับงานพิเศษที่อยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย คดีตัวอย่าง ชิมไปบ่นไป หนึ่งนายกรัฐมนตรีไปเป็นพิธีกรรายการชิมไปบ่นไปของบริษัทเอกชนทั้งก่อนรับตำแหน่งและขณะรับตำแหน่งนายก สอง สวยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐธรรมนูญสิ้นสุดลงเนื่องจากการขาดคุณสมบัติตามรธน50มาตรา267 สาม ศาลพิจารณาว่า บริษัทที่นายกเข้าร่วมเป็นพิธีกร เป็นการมุ่งหากำไรไม่ใช่การกุศลและนายกก็ได้รับ ค่าตอบแทนจากการเป็นพิธีกร สี่ รัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า นายกสมัคร สุนทรเวช การกระทำอันต้องห้ามตามรธน ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากการเป็นพิธีกรจัดรายการชิมไปบ่นไป ห้า การรู้ข้อมูลภายใน เป็นสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ประโยชน์จากการที่ตนเอง รับรู้ข้อมูลภายในหน่วยงาน และนำข้อมูลนั้นไปหาผลประโยชน์กับตนเองหรือพวกพ้อง
การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนำเอาทรัพย์สินของราชการ ซึ่งจะต้อง ใช้เพื่อประโยชน์ของทางราชการเท่านั้น แต่กลับนำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ตัวอย่างคดีการใช้ทรัพย์สินของทางราชการ ผอ.สถานพินิจได้มีคำสั่งให้พนักงานขับรถยนต์ส่วนกลางรับส่งพนักงานที่ทำงาน คดีนี้พิพากษาจำคุก 5 ปี เจ้าหน้าที่คดีที่ 2 เจ้าหน้าที่ของคณะแพทย์ศิริราชเบียดบังเอาโน้ตบุ๊กของคณะไปใช้ในประโยชน์ส่วนตน จำคุก 2 ปี 6 เดือน ปรับ 10,000 บาท รอลงอาญา 2 ปี 3 คณบดีคณะแพทย์ วชิรพยาบาลนำเก้าอี้รถยนต์กล้องถ่ายภาพพร้อมอุปกรณ์ของคณะไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตน 7 การนำโครงการสาธารณะลงในเขตเลือกตั้ง เป็นการที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือผู้บริหารระดับสูงอนุมัติโครงการไปลงพื้นที่หรือบ้านเกิดของตนเอง หรือใช้งบประมาณสาธารณะเพื่อประโยชน์ในทางการเมือง ตัวอย่าง การนำโครงการสาธารณะลงในเขตเลือกตั้ง นักการเมืองในจังหวัดใช้งบประมาณของทางราชการทำโครงการป้องกันโรคโควิด โดยใช้ชื่อหรือนามสกุลของตนแปะบนของแจกเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของสิ่งสาธารณะ 8 การใช้ตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์เป็นการอาศัยเหตุแห่งการที่มีตำแหน่งหน้าที่และใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงประโยชน์แก่เครือญาติหรือพวกพ้อง หรืออาจจะเรียกว่าอุปถัมภ์พิเศษ นายเอมีอำนาจหน้าที่สรรหาการคัดเลือกผู้จะมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ และภรรยาของนายเอเป็นหนึ่งในผู้สมัครด้วย 9 การใช้อิทธิพลเข้าไปมีผลต่อการตัดสินใจ คือการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐอาศัยตำแหน่งหน้าที่ของตนเองเข้าแทรกแซงการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยอื่น หรือรัฐท้องถิ่น ให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยระเบียบและกฎ หรือฝ่าฝืนจริยธรรม
10 ผลประโยชน์ทับซ้อนรูปแบบอื่นๆ พฤติกรรมของการขัดแย้งกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมที่นอกเหนือจาก 9 รูปแบบดังกล่าว ตัวอย่างผลประโยชน์ทับซ้อนรูปแบบอื่นๆ ขออนุญาตเดินทางไปราชการต่างจังหวัดเกินความจำเป็น ไม่ปฏิบัติราชการในเวลาราชการอย่างเต็มที่ ลงชื่อปฏิบัติราชการนอกเวลาปกติ แต่ไม่อยู่ปฏิบัติราชการ การป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่อยู่ 1 ไม่อยู่ในสถานการณ์ของการขัดแย้งกันแห่งผลประโยชน์ตั้งแต่ต้น 2 หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือการพิจารณาวินิจฉัยหรือลงมติในเรื่องนั้น 3 ประกาศหรือเปิดเผยข้อมูลต่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง ผู้บังคับบัญชาหรือสาธารณะ เพื่อให้ตัดสินใจว่าสมควรหรือไม่ 4 ปฏิบัติหน้าที่หรือพิจารณา จารณา โดยยึดหลักเหตุผล โปร่งใส เปิดเผย และประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ ผลประโยชน์ทับซ้อน 1 เป็นการทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่ ไม่เสมอไป 2 ผลประโยชน์ทับซ้อนเกี่ยวข้องกับการทุจริตต่อหน้าที่ได้อย่างไร ถ้าใช้หน้าที่นั้นในการแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่มิควรได้ ทำไมจึงต้องทำความเข้าใจเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน เพราะการแยกแยะไม่ออกจะนำไปสู่การทุจริตต่อหน้าที่ ระบบเลขฐาน10 หมายถึงระบบเลขที่มีตัวเลข10ตัว คือ 0 ถึง 9 เป็นระบบคิดเลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้บอกปริมาณหรือบอกขนาดช่วยให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันในการสื่อความหมายสอดคล้องกับระบบที่ใช้ค่าต่อเนื่อง ระบบเลขฐานสองหมายถึงระบบเลขที่มีสัญลักษณ์เพียงสองตัว นั่นคือ 0 กับ 1 สอดคล้องกับการทำงานระบบดิจิทัลที่มีลักษณะการทำงานภายในเพียงสองจังหวะคือ 0 กับ 1 หรือ on กับ off ตัดเด็ดขาดหรือ discrete สังคมโลกสมัยก่อนยุคอนาล็อก ยอมรับคำพูดที่ว่าทุจริตบ้างไม่เป็นไร ถ้าเราได้ผลประโยชน์ ไม่สามารถแยกประโยชน์ส่วนตนออกจากประโยชน์ส่วนรวมได้ ประโยชน์ทับซ้อน สินบน ทุจริต คอร์รัปชัน ระบบอุปถัมภ์ นำความสัมพันธ์ส่วนตัวมาใช้อย่างไม่ถูกต้อง สังคมโลกสมัยยุคดิจิทัล ไม่ยอมรับกับคำพูดที่ว่าทุจริตบ้างไม่เป็นไร ถ้าเราได้ประโยชน์ แยกประโยชน์ส่วนตนออกจากประโยชน์ส่วนรวม เห็นประโยชน์สาธารณะมาก่อนประโยชน์ส่วนตน จบการเสนอครับ ขอบคุณครับ